โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว <coughs> ฟิล์มกันรอยของ Genius Paper-like เป็นการรีวิวแบบบ้านๆเลย จริงๆแล้วชาวบ้านเขาก็ใช้ฟิล์มตัวนี้กันไปเป็นชาติแล้ว แต่ว่าเราก็รู้สึกว่ายังไม่อยากเสียตังค์ก็พอดีว่าไปซื้อเคสคีย์บอร์ดอันนี้มา แล้วมันได้ส่วนลด เราก็เลยจัดการสั่งมาด้วย ก็ได้ฤกษ์เปลี่ยนฟิล์มอันเก่าที่รอยเต็มไปหมดออก โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เอายังไงดี อันนี้ไม่ work เปลี่ยนมันก่อน จะรอดไหม โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องจัดการลอกฟิล์มเก่า เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน นี่ตัวฟิล์ม ชวาบ ก็มีที่เช็ด ก็มีแอลกอฮอล์ นี่คืออะไร เทปกาวดึงฝุ่น โอ้ มีเทปกาวให้ด้วย นี่เขามีเทปกาวดึงฝุ่นขนาดต่างๆให้ด้วย เวลาแบบตอนเราเปลี่ยนแล้วฝุ่นมันตกลงไปบนจอเราก็จะได้เปลี่ยนได้นะ อันนี้คือตัวรีดฟิล์มให้รีดฟองอากาศ โอเค ก่อนอื่นเราก็เอาอันเก่าออกก่อน รอยเต็มไปหมด โอ้ ไม่ออก จะฮามากถ้ากลายเป็นว่าฟิล์มนี้มันแกะไม่ออก ชวบ เดี๋ยวนะ แกะนี่เตรียมไว้ก่อน เราจะได้มีเวลาให้ฝุ่นตกลงบนจอเราแค่นิดเดียวพอ นี่ ก็จริงๆเขามี ขั้นตอน อ้าว ไม่ได้อยู่ตรงนี้ นี่ขั้นตอนในการ จัดการ ตืด โอเค อ่ะ เล็งก่อน เอาละ แกะ มุมนี้มันมี รอยอยู่พอดี ปึ๊บ เฮ้ย โอเคครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าใจแล้วว่า ทำไม ถึงรู้สึกมาตลอดว่าฟิล์มกระดาษตัวเองมันไม่ใช่ฟิล์มกระดาษ เพราะว่า ไม่ได้ลอกแผ่นหน้า ไม่ได้ลอกแผ่นกันออก อ่ะ ไม่ได้ลอกแผ่นกัน นี่คือแผ่นกันนะครับ ติดมันมาตั้งแต่ ซื้อ เมื่อปีกว่าๆมาแล้ว จนกระทั่งตอนนี้เพิ่งรู้ณวันนี้ว่า มันต้องลอกออกก่อน โอเค งั้นเราก็จะเก็บของจีเนียสนะครับ ไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ ไอเราก็หลงนึกว่า เสื่องถูกๆมามันเลยไม่ดี โหที่ไหนได้ ไม่ได้แกะออก โอเค จบข่าว